เพิ่งจะรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโทรศัพท์มือถือไปไม่ทันไร ล่าสุดนักร้องที่กำลังจะถูกตรีตาจอง สาวทาทายังก็รับทรัพย์อื้อซ่าอีกแล้วนะคะ กับการมาเป็น Image Girl ให้กับช่อง Star World ที่ฉายทั่วทั้งเอเชีย โดยมีงานเปิดตัวกันไปเมื่อค่ำวานนี้ค่ะ แม้แหงานนี้สาวทาทาก็ไม่พลาดที่จะมาโชว์ความเซ็กซี่กับมินิคอนเสิร์ตให้ชมกันด้วย แถมยังเปิดใจให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องงานหมั้นว่า ตอนนี้ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลย
ตอนนี้ทาปล่อยปล่อยให้ผู้ใหญ่เป็นเป็นคนจัดการตัวทาก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะตอนนี้ก็เหมือนเหมือนที่ทำอยู่ ตอนนี้ทาต้องไปโปรโมทอัลบั้มเดือนเมษาที่ยุโรปด้วยนะคะ ก็เลยก็เลยยังยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากค่ะ
แม่หาใกล้ๆวันงานค่อยให้หวานใจหนุ่มเปรมออกมาแถลงข่าวบอกให้ทราบกันใช่ไหมทาทา เอ๊ะแล้วเรื่องที่ว่าพ่อตาอยากจะให้ลดดีกรีความเซ็กซี่น้อยลงหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ย ทาทาจะว่าไง
งานก็งานค่ะ เป็นเราเป็นตั้งแต่แรกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงป๊าไม่เห็นพูดกับทาเองเลย